ระหว่างที่เราขับขี่อยู่ มีอาการสั่นเกิดขึ้น ปัญหาแรกเลย ยางใกล้หมดอายุ หรือก่อนหน้านี้ไปเบียดฟุตบาทมา หรือว่าขับทางขรุขระแล้วก็ตกหลุมแรงๆ พวกนี้มีโอกาสเสี่ยงที่จะเกิดยางบวมได้ จอดรถแล้วก็ลงไปเช็คยางก่อนนะครับว่ายางมีโอกาสบวมหรือเปล่า ถ้าอยู่ใกล้กับศูนย์ซ่อมหรือร้านยาง ก็อยากให้ไปเปลี่ยนยางอะไหล่และให้ตรวจเช็คอีกทีที่ร้านหรือศูนย์บริการนั้นๆ แต่ถ้าขับต่อยางมีโอกาสระเบิดได้นะครับ ยิ่งถ้าบรรทุกหนักด้วยแล้ว โอกาสที่จะระเบิดสูงมากเนื่องจากน้ำหนักที่กดลงมาบนตัวยางมันหนักกว่าปกติ หรือแม้แต่ขับในช่วงหน้าร้อนถนนร้อนกว่าปกติมาก โอกาสที่ยางจะระเบิด ก็มีโอกาสเสี่ยงสูงมากขึ้นเช่นกัน ถ้าคุณไม่มียางอะไหล่หารถยกไม่ได้จำเป็นต้องเดินทางต่อ ให้ขับช้าที่สุด เซฟไม่ให้ยางระเบิด สมมุติว่าถ้าระเบิดเรายังสามารถควบคุมรถได้ อยากให้คุณตรวจสอบสภาพยางรถยนต์ รวมถึงสภาพรถก่อนเดินทางทุกครั้งด้วยครับ ด้วยความเป็นห่วงครับ